สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับ Hub Switch Router และเปรียบเทียบกับการส่งจดหมายกันครับ เคยสงสัยไหมว่าอุปกรณ์เหล่านี้ทำงานอย่างไร และเกี่ยวข้องกับการส่งข้อมูลเหมือนกับการส่งจดหมายได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้คืออะไรและใช้งานแตกต่างกันอย่างไร ตัวแรกนะครับ คือ Hub เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ทำหน้าที่กระจายข้อมูลไปยังทุกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ในเครือข่าย ตัวที่ 2 Switch เป็นอุปกรณ์ที่ฉลาดกว่า Hub สามารถแยกแยะอุปกรณ์ในเครือข่ายได้ดีกว่าสวิตช์ครับ ตัวที่ 3 Router ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ เข้าด้วยกัน เช่น เครือข่ายในบ้านกับอินเทอร์เน็ต ต่อไปเราไปดูการใช้งานว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างดีกว่าครับ เราจะเลือกใช้ Hub หากต้องการเชื่อมต่ออุปกรณ์พื้นฐาน และไม่เน้นประสิทธิภาพ เลือกใช้ Switch หากต้องการจัดการเครือข่ายที่มีหลายอุปกรณ์ และต้องการลดการชนกันของข้อมูล และสุดท้ายเลือกใช้ Router สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่าย เช่น การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตครับ หัวข้อต่อไปเกี่ยวกับ Collision Domain ครับ Collision Domain คืออะไร ไปฟังกันครับ Collision Domain คือพื้นที่ในเครือข่ายที่อุปกรณ์หลายตัวสามารถส่งข้อมูลพร้อมกัน และหากส่งข้อมูลชนกันจะต้องส่งใหม่ การชนกันของข้อมูลจะเกิดขึ้นในเครือข่ายที่ใช้ Half Duplex เช่น Ethernet แบบเก่าครับ หัวข้อต่อไป Broadcast Domain คืออะไร Broadcast Domain คือพื้นที่ในเครือข่ายที่อุปกรณ์ทั้งหมดสามารถรับ Broadcast Traffic ข้อมูลที่ส่งถึงทุกคนในเครือข่าย การกระจายข้อมูลใน Broadcast Domain จะใช้แพ็กเกจประเภท Broadcast เช่น ARP Request Address Resolution Protocol VLAN คืออะไร VLAN หรือ Virtual Local Area Network คือเครือข่ายเสมือนที่ช่วยแยกกลุ่มอุปกรณ์ในเครือข่ายเดียวกัน ให้อยู่ในกลุ่มที่แยกจากกัน แม้ว่าจะเชื่อมต่ออยู่ในเครือข่ายทางกายภาพเดียวกันก็ตามครับ ประโยชน์ของ VLAN มีอะไรบ้างไปดูกันครับ 1 ด้านความปลอดภัย ป้องกันการเข้าถึงข้าม VLAN 2 ด้านประสิทธิภาพ ลด Broadcast Traffic 3 ด้านความยืดหยุ่นง่ายต่อการจัดการและการขยายเครือข่าย 4. ต้นทุนต่ำลดจำนวนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ 5 รองรับการใช้งานเฉพาะแยก Traffic Voice Video และ Data จะเลือกใช้ Access Mode และ Trunk Mode อย่างไรไปดูกันครับ Access Mode ใช้สำหรับพอร์ตที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ปลายทาง เช่น PC อุปกรณ์ปลายทางไม่ได้จัดการ VLAN และต้องการอยู่ใน VLAN เดียวครับ ส่วน Trunk Mode ใช้สำหรับพอร์ตที่เชื่อมระหว่าง Switch 2 ตัว ต้องการส่งข้อมูลของหลาย VLAN ผ่านพอร์ตเดียวครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการส่งข้อมูลกันนะครับ โดยการส่งข้อมูลเราจะต้องมี Switch Hub และคอมพิวเตอร์ โดยเราจะต้องกำหนดเลข IP และกำหนด VLAN ลงในคอมพิวเตอร์ Switch และต้องโยงสายสัญญาณให้ครบทุกตัวถึงจะเริ่มทำการทดสอบการส่งข้อมูลได้ครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้ว่าเรามีการกำหนดเลข IP กำหนด VLAN และโยงสายสัญญาณเรียบร้อยแล้ว สังเกตจากจุดสีเขียวที่ขึ้นมาแสดงว่าใช้งานได้แน่นอนครับ ต่อไปเราจะทำการทดสอบการส่งจดหมายกันครับ กดที่ไอคอนรูปจดหมายด้านบนซ้าย และเลือกส่งข้อมูลจาก VLAN หนึ่งไปอีก VLAN โดยจะต้องเป็น VLAN เดียวกัน เช่นในคลิปตัวอย่าง จะส่งจดหมายจาก VLAN 10 ไปถึง VLAN 10 อีกฝั่งหนึ่งครับ โดยจดหมายจะส่งไปและส่งกลับมาที่เดิม แปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Hub Switch Router และการเปรียบเทียบการส่งข้อมูลเหมือนการส่งจดหมาย หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของการทำงานในระบบเครือข่ายได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ